สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ1 onedaytrip นะครับ คลิปนี้เรามาอยู่กันที่ ปราณบุรีสามร้ิยยอดนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในที่จอดรถของ ตลาดลงเลครับ วันนี้เราจะมา เที่ยวเยี่ยมชมตลาดลงเลครับ ตลาดลงเลจะเป็นตลาดที่ตั้งอยู่ริมทะเลเลยครับ ตามชื่อเลยครับ ตลาดลงเลก็คือตลาดที่ตั้งอยู่ ริมทะเล เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันครับ มาแถวนี้หลายรอบแล้ว วันนี้เป็นวันที่ 31 ธันวาครับ เป็นวันสิ้นปี คืนนี้ก็ได้เคาท์ดาวน์กันแล้วนะครับผม นี่ตอนนี้เราอยู่กับ มันจะมีที่จอดรถนะครับ นี่ที่จอดรถข้างขวางนะครับ ค่าจอดรถ 40 บาท ฝากรถได้ แล้วเดินไปตลาดทางด้านหน้านู้นนะครับนู่นตลาดอยู่ทางด้านหน้าครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปชมนะครับ ว่าตลาดลงเลมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ไปครับเราไปชมกันครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงตลาดแล้วนะครับผม ไม่ไกลจากที่จอดรถมากนะครับ นี่ครับ ตลาดก็จะมาตั้งอยู่ ชายหาดเลยครับนี่ครับ นี่จะบอกจะดูให้นะครับนี่ครับ ชายหาด อันนี้คือชายหาดนะครับ ชายหาดสามร้ิยยอดนะครับ สวยงามมากนะครับ ตลาดก็จะตั้งอยู่ริมชายหาดเลยนะครับผม ไปครับเดี๋ยวไปดูนะครับ ว่าตลาดลงเลมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ไปครับ นี่นะครับ ผมในตลาดก็จะมีหลายอย่างนะครับปลาหมึกย่าง มีน้ำปั่นนะครับ ทอดมันนะครับนี่ครับ ผลไม้ต่างๆนะครับ ของขายเยอะนะครับ ของขายเยอะคนเดินเยอะเหมือนกันครับ นี่ครับ อะไรอย่างอันนี้ปลาหมึกน่าจะเป็นปลาหมึกนะครับ โรตีสายไหมนี่ครับ อันนี้ยำนะครับ ยำกุ้ง กุ้งแช่น้ำปลาอะไรประมาณนี้ครับผมนี่ เต้าหู้ทอดนะครับ คนเยอะนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 31 นะครับ 31 ธันวา 2567 นะครับ เป็นวันส่งท้ายปี เป็นวันสิ้นปีนะครับ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ 1 นะครับ 1 มกราคม 2568 แล้ว วันนี้เป็นวันส่งท้ายปีนะครับ คนเยอะนะครับ ชายหาดก็น้ำลงพอดีเลย สวยงามครับ นี่ครับ นี่ครับ หน้านี้เป็นห่อหมกทะเลย่างนะครับ มีหมูกรอบด้วยนี่ครับ ตลาดลงเล ธรรมดาจะเป็น วันเปิดจะเป็นวัน เสาร์อาทิตย์นะครับหรือไม่ก็วันเสาร์นี่แหละครับผม แต่วันนี้มันเป็นวัน ส่งท้ายปีครับเป็นวัน เคาท์ดาวน์ครับคืนนี้จะมีงานเคาท์ดาวน์เกิดขึ้นที่นี่ นี่ครับ ก็เตรียมที่จะเคาท์ดาวน์กันที่นี่ ก็เลย เป็นนัดพิเศษเฉพาะกิจครับ นี่ครับร้านค้าร้านขายก็บางร้านก็ยังตั้งไม่เสร็จ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 4:30 ครับ 4:30 แล้วร้านบางร้านก็ยังมาตั้ง ไม่ครบถ้วนนะครับแต่ก็ ร้านเยอะนะครับมีที่นั่งเพียบเลย วันนี้เขาน่าจะเคาท์ดาวน์กันที่นี่ครับผม นี่ครับมีเวทีจัดเวทีเคาท์ดาวน์ให้เรียบร้อย บรรยากาศดีครับไม่ร้อน นะฮะ ถือว่าเป็นตลาด ที่ เก๋ไก๋ดีครับเพราะว่า อยู่ริมทะเลเลยครับ อยู่ในชายหาดเลย นี่ครับ ทางด้านนี้จะเป็น ไส้กรอกครับไส้กรอก ลูกชิ้นย่าง น้ำลำไยครับน้ำลำไย นี่ครับทางเดินก็จะเป็น ทรายอย่างนี้เลยนะครับ ทรายเพราะว่าตั้งอยู่ริมทะเลนะครับ ด้านหลังจะเป็นทะเล นี่ครับ ร้านบางร้านก็ยังไม่ได้มาตั้งเลยนะครับ ผ่านไปผ่านมาแถวสามร้อยยอดปราณบุรีนะครับ ลองแวะเข้ามาได้บรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศดีมาก ด้านนี้ก็จะเป็น ไข่หมึกนะครับนี่ยังตั้งร้านไม่เสร็จ นี่มีไข่นกกระทานะครับไข่นกกระทา อันนี้เป็น นี่ครับ บรรยากาศโดยรวมก็เหมือนตลาด ทั่วไปนะครับ นี่ครับ มีปลาเส้นทอดด้วย
5 บาท
กุ้ง
มาแค่
มีข้าวผัดปูนะครับ ข้าวผัดปู อันนี้เป็นมันอบนะครับ
ไข่เต่าไหมจ้ามันเผาก็มีนะคะ
มันอบมันเผา นี้ หอยลวกนะครับหอยแครงลวก มีหอยนางรม
กูเรียกมันยังไม่มาเลยมึง
น่าทาน เดี๋ยวเดินดูอะไรสักครู่ครับ เดี๋ยวอาจจะ โดนอะไรบางอย่างนะครับ อันนี้เป็นข้าวเหนียวปิ้งนะครับ นี่มีแมลงทอดด้วยนะครับแมลงทอด ข้าวเหนียวขนุนครับข้าวเหนียวมะม่วง ร้านเยอะนะครับร้านเยอะ ร้านเยอะคนก็เยอะเหมือนกัน นี่ครับ ทางด้านนี้จะเป็นบาร์บีคิวนะครับ บาร์บีคิว น่าทานนะครับ อันนี้จะเป็นมันทอดนะครับเป็นมันเกลียว มีหลายอย่างนะครับนี่ครับปลาเผา น่าทาน บรรยากาศก็เหมือนตลาด เป็นตลาดทั่วไปนะครับเป็นตลาดแบบ แต่กิมมิคของเขาอยู่ก็คือว่า มาตั้งอยู่ บนชายหาดครับ ตั้งอยู่ตรงชายหาดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมี หอยนางรมยำฟรีนะครับ นี่ครับ หลายอย่างนะครับ ของขายเยอะ บรรยากาศดีครับ น่าเดินนะครับน่าเดินเที่ยวน่าเดินเล่น
คนนะถ้ามันไม่รู้ให้มัน
บรรยากาศโดยรวมก็ประมาณนี้ครับ ร้านค้าเยอะทีเดียวนะครับนี่ครับตลาดลงเลนะครับ ร้านค้าเยอะ เดินมานี่ก็เป็นชายหาดครับ สวยทีเดียวครับผม ผ่านไปผ่านมาแถวปราณบุรีสามร้ิยยอดนะครับลองแวะเข้ามาชมได้นะครับ ตลาดลงเลนะครับ ขับรถเข้ามา ไม่ไกลครับผม ตั้ง GPS มาก็ได้นะครับว่าตลาดลงเล ก็จะมาเจอ แบบนี้เลยครับผม บรรยากาศดีนะครับอากาศไม่ร้อน เดี๋ยวเราเดินเข้าไป ชมทะเลหน่อยครับ นี่ครับ หาดสวยๆนะครับ หาดสวยๆเลย วันนี้น้ำลงนะครับก็เลยทำให้ มีชายหาดสวยๆให้เราเห็น เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศ ตลาดโดยรวมให้ดูอีกรอบนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ครับ ยำหอยขายไงครับผม
80 บาท
80 บาท เอา1ชุดครับยำเลย
ยำเลย
ครับ
เอาตัวเล็กตัวใหญ่เอาเลือกได้
อันนี้ก็ได้ครับ นี่ก็ได้ ครับผม ป้าตามจริงถ้าเกิดว่าถ้าไม่มีเทศกาลอ่ะที่นี่เขาเปิดทุกวันเสาร์
วันเสาร์วันเดียวครับ ใช่ครับ
ทุกวันเสาร์
ทุกวันเสาร์ครับแต่ถ้าเทศกาลมี long weekend 4 วันก็จะเปิดเพิ่มครับ
อ๋อแล้วตรงนี้มันคือตรงไหนครับ
ต้องรอมติแจ้ง ตลาดลงเลสามร้ิยยอด
สามร้อยยอดใช่ไหมครับ
ครับ
มันคาบเกี่ยวกับปราณบุรีแล้วก็สามร้อยยอดใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ มีทุกวันเสาร์นะครับ พี่ก็บอกมีทุกวันเสาร์ แต่วันนี้มันเป็นวันสิ้นปี
มันเป็นใช่มันเป็นสิ้นปีแล้วก็หยุดยาว
ก็เลยเหมือนนัดพิเศษ
ใช่ครับตลาดก็เลยเปิดพิเศษยาวมา
อ๋อ
วันนี้มีเคาท์ดาวน์มีพลุ
ตามจริง วันนี้มีเคาท์ดาวน์มีพลุมีอะไรนะครับพี่ก็บอก แต่ถ้าเปิดว่าเป็น ตลาดนัดปกติทั่วไปจะเปิดทุกวันเสาร์ เปิดทุกวันเสาร์นะครับ
มีดนตรีด้วย
มีดนตรีด้วย เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับพี่
ตลาดจะเปิดช่วงประมาณสัก4 โมงเย็นครับถึง3
4 โมงเย็นถึง3 ทุ่ม ครับผม4 โมงเย็นถึง3 ทุ่มนะครับ ของทุกวันเสาร์ โอเคครับนี่เราก็ซื้อยำหอยนางรมนะครับร้านป้า นี่นะครับ ยำหอยนางรม
ยำหอยนางรมไหมจ๊ะ
ชุดละ 80 บาท
เชิญครับยำไก่ทอด
ไม่แพงนะครับ
ได้นะ
ครับ
ได้มาแล้วครับขอบคุณนะครับนี่ยำหอยนางรมชุดละ80 บาทครับได้มาแล้ว ขอบคุณนะครับ ก็อย่าลืมนะครับตามที่เขาบอกนะครับตลาดลงเลจะเปิดทุกวันเสาร์นะครับถ้าเป็น ตลาดธรรมดา ตลาดนัดทั่วไปวันธรรมดาจะเปิดทุกวันเสาร์เป็นตลาดธรรมดานะครับแต่วันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือไม่ก็วันส่งท้ายปีนะครับก็เลยเปิดเป็นนัดพิเศษขึ้นมา ร้านต่อไปที่เรามาคือร้านไส้กรอกอีสานนะครับ
เอาไหนดีคะ
เอาอันนี้3 ไม้ครับ
ได้เลยค่ะ หั่นไหมคะ หรือว่าใส่ไม้เลย
หั่นเลยก็ได้ครับผม ครับ นี่เลยครับไส้กรอกอีสาน มาทะเลต้องกินไส้กรอกอีสานครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมาไม่ถึง
ใช่ค่ะ ไปสั่งเลย
ยังไงมาทะเลสามร้ิยยอดยังไงต้องมาทานไส้กรอกอีสานนะครับผม นี่ครับ ครับผม ขอบคุณครับ ได้แล้วครับผม ไปครับ ก็น่าจะได้ประมาณนี้นะครับผม เพราะว่าทานข้าวกันมาแล้ว มาซื้อ นิดๆหน่อยๆพอหอมปากหอมคอ พี่เอาโค้กแก้วหนึ่งครับผม โค้กแก้วหนึ่งก็น่าจะจบ ครับโค้กเย็นๆทั้งหนึ่งแก้ว ครับผมครับได้แล้วครับผม โดยรวมที่เรามาทะเลวันนี้ ที่ได้ก็คือยำหอยนางรมนะครับ ยำหอยนางรมแล้วก็ ไส้กรอกอีสาน <laughs> ไม่รู้จะทานอะไรครับ มันก็ตลาดทั่วไปแต่ถือว่ากิมมิคของเขาคือ ตั้งอยู่ริมทะเลครับนี่ครับ นี่ริมทะเลฝั่งนี้เป็นทะเลครับนี่ฝั่งนี้ทะเลฝั่งนี้เป็นตลาด ก็ถือว่าบรรยากาศดีนะครับบรรยากาศดี ลองมานะครับลองมาเยี่ยมชมดูนะครับ เอาละครับโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับที่ตลาดลงเลสามร้ิยยอดนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผิดพลาดประการใดพูดอะไรไม่ชัดเจนหรือว่าให้ข้อมูลอะไรไม่ครบถ้วนยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม ฝากเอาไว้ด้วยนะครับตลาดลงเลสามร้ิยยอดนะครับมีทุกวันเสาร์นะครับ ทุกวันเสาร์ของสัปดาห์ เอาละครับยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วย ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม จะไปอะไรที่ไหนยังไงเดี๋ยวจะเอามาลงให้ดูเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนที่ตลาดลงเลนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ